การตอกย้ำนะครับ
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
คือแพ้ทาง
ับ
พบกับโรสนะคะ
แล้วตอนนี้เชลซี
แล้วก็เจมส์ครับผม
กับทีม
ผมว่า
บอง
บอง
ตั้งแต่
ชู
ชูครับ
เลนสปาสเปอร์ไล่ไป
ค่ะก็วันที่วันจันทร์ 26แล้วก็
เหมือนเป็นคนละทีมนะ
ครับผม
วันอังคารที่ 27
เล่นดีมากๆเลย
27 นะครับ
นะคะ
นะ
เตะไล่โค้ช
ก็
พบกับ
แล้วทีนี้
อย่าลืม
ใครพบกับใคร
พี่ตุ้ยครับ AF3 กับ
เวลาไหนเวลาไหนพี่ตุ้ยอ่ะ
เหมือนกับว่า
พี่ตุ้ยนี่แหละครับผม
กลับมาเป็นเชลซีทีมเดิมอย่างน้อยก็ต้องมี 95% ครับ
เวลา 5 โมงเย็นถึง1 ทุ่มตรง
อย่ามาผิดนะคะ
สเปอร์เนี่ย
พี่ตุ้ย 5
ตกลง
พี่ตุ้ย 5โมง
โมงเย็นถึง 1
กันได้เลย
เย็นถึง1 ทุ่มตรงส่วน
ทุ่ม วันจันทร์นะคะ
เพราะอะไรพี่ทำไมผลงานส
วันจันทร์นะครับ
26 มี
เปอร์ถึงตกลง
ใช
นาแล้ววั
กับที่
่
นอังคารนะคะ 27 เวลา
หนึ่งคือ
วันอังคาร
ไหน
ตอนแรกด้วยอาจจะเป็นโปรโมชั่นอังกฤษนะฮะ
27 เวลาเที่ยงถึงบ่าย 2นะครับผม
ก็เลย
สุดรอ
ย้ำ พี่นัทนะครับศักดาธรวันจันทร์นะครับ 27 มีนาคมเที่ยงถึงบ่าย 2 โมงเท่านั้นนะฮะ
เล่นแมตช์หรือแม้แต่นักเตะเองเนี่ย ไม่ค่อยดีนะครับ แล้วก็สองคือ นักเตะสเปอร์ก่อนจะเริ่มเปลี่ยน
วันอังคารครับวันอังคารวันอังคาร
เรดี้คิง
เอาใหม่วันจันทร์พี่ตุ้ยนะคะวันอังคารพี่นัท
คาร์ลอสเซน ตอนนี้ เลนอนเป็นอาเดบายอก็
นัดนะครับผม
นะคะ ถ้าสนใจตอนนี้ต้องบอกว่าที่นั่งเราเหลือไม่เยอะมากนะคะ
50-50 เตะเจ็บด้วย เพราะฉะนั้นวันนี้โอกาส
ยังไงให้รีบโทรเข้ามาก่อน
เดียวนะที่ส
ครับผม
นะคะที่ร้าน True Stadium เพื่อสำรองที่นั่งเบื้องต้นนะคะ
เปอร์ จะทำได้ก็คือผมคิดว่าผลเสมอ
ก็ถ้าใครรักใครชอบใครนะคะจองบัตรกับทางเราได้ทีมหวังชุ
แต่รับแน่นๆแล้วก็เอาผลเสมอ เสมอก็เหมือนชนะนะครับแต่เจมส์เสมอใช่ไหม
มีทั้งโรสนะคะเจมส์
ผมเสมอก็เหมือน
ครับผม
น้องจิ๋วน้อง
แพ้
ต้องครับเพราะฉะนั้น
โฟมสี่คนนี้นะคะสามารถจองได้ตลอดนะ
เพราะตรงนี้ช่องว่าง
และที่สำคัญนะ
คะ
ครับ
ผมไปเช็คโปรแกรม
อย่าลืมนะครับแล้วพบกับ
9นัดสุดท้ายนะครับ
เราทั้งทีมของชูทั้ง
ของพี่
ของสเปอร์เนี่ยคือแทบจะไม่เจอระดับบนเลยเจอข้างล่างพวกวูฟ
ทีมและก็พี่ตุ้ยกับพี่นัท ได้วันที่ วันจันทร์ 26 วันอังคาร
26 แล้ววันอังคาร 27 ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณคร
เวสต์บรอมวิชัโบตัน
บ